นี่ครับ ไกด์จูเนียร์ <laughs> จูเนียร์ไกด์ ไกด์ที่นี่ที่ไหนครับ
ไม่รู้อะ
ฮะ ที่ไหนฮะ ที่ไหน ฮะ
สะพาน
สะพาน <laughs> เฮ้ย ตอบง่ายยังวะ
โอ้
ฮะ เออ สะพาน สะพานข้ามรถไฟ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ทางข้าม สะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำแคว ประมาณนั้น ใช่ไหม ดูครับ สภาพบริเวณน่ามาเที่ยวนะครับทุกคน ลองมาครับ วันนี้มาทำงานด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วย <laughs> ได้ทั้งสองอย่างครับ หาเงินและหาความสุขครับ วันนี้ดูครับ มีวัดจีนด้วยครับ สวยมากครับ มีเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ตั้งสง่าอยู่ข้างแม่น้ำนะครับ เป็นศาลเจ้าของแม่น้ำแควแถวนี้ครับ ละแวกแถวนี้ โอเคนะครับทุกคนก็มาแวะเที่ยวกันได้นะครับ ที่นี่ก็สวยครับ เงียบสงบ กับแสงแดดที่ร้อนจ้า ช่วงนี้ประมาณบ่าย 3:41 ก็ยังร้อนอยู่เลยครับ พอๆกับภูเก็ตนะครับ เอาครับ ขอจบวิดีโอก่อนนะครับ สวัสดีครับ